ทีนี้พาคุณผู้ชมนะครับไปดูเรื่องของเขาเรียกว่าพืชที่ให้ความร้อนเป็นเครื่องเทศนะครับซึ่งมีการส่งออกไปยังต่างประเทศด้วยนะครับไปดูพริกไทยตรังนะครับสายพันธุ์ปะเหลียนนะครับเป็นพืชพื้นถิ่นของจังหวัดตรังที่น่าสนใจก็คือเป็นสินค้าที่ส่งออกต่างประเทศมากกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
หนึ่งร้อย ปีนะครับปัจจุบันได้รับการรับรองเป็นสินค้า จี ไอ ของจังหวัดตรังเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยอัตลักษณ์และคุณสมบัติที่โดดเด่นเป็นที่ต้องการของตลาดนะครับทำให้ตอนนี้เกษตรกรในพื้นที่จังหวัดตรังก็หันมาปลูกพริกไทยตรังสายพันธุ์ปะเหลียนกันมากขึ้นนะครับติดตามได้จากรายงานครับ
พริกไทยพันธุ์ปะเหลียน หรือพริกไทยตรัง เป็นพริกไทยพันธุ์พื้นเมืองของจังหวัดตรัง ที่มีการปลูกมาอย่างยาวนานกว่าร้อยปี เป็นสินค้าที่มีชื่อเสียง และเป็นที่ยอมรับของผู้บริโภค ทั้งในแง่ของคุณภาพ รสชาติที่เผ็ดร้อนกำลังดี มีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ และได้รับการรับรองให้เป็นสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือ จี ไอ ของจังหวัดตรังจากการศึกษาประวัติความเป็นมาของพริกไทยพันธุ์นี้ พบข้อมูลในบันทึกจดหมายเหตุ เมื่อปี สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม ในสมัยรัชกาลที่ ห้า ได้เสด็จประพาสเมืองตรัง พบว่าคนจีนตั้งรกรากทำสวนพริกไทยกันมาก ส่งไปขายที่เมืองปีนัง และบันทึกของพระยารัศดา ในช่วงปี สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง ถึง สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า ได้กล่าวถึงสินค้าสำคัญของเมืองตรัง คือพริกไทยและดีบุก สำหรับพริกไทยที่ส่งไปจำหน่ายยังเมืองปีนัง รู้จักกันในนามของพริกไทยตัง หรือตังเปเปอร์ จากข้อมูลดังกล่าว ทำให้เกษตรกรจังหวัดตรัง เริ่มหันมาสนใจปลูกพริกไทยตรังในเชิงพาณิชย์มากขึ้น ดังเช่น สวนพริกไทยตรังของนายกิติ สิริรัตนบุญชัย เกษตรกรรุ่นใหม่ ตั้งอยู่หมู่ที่ เจ็ด ตำบลนาเมืองเพชร อำเภอสิเกา จังหวัดตรัง ที่ได้ปรับเปลี่ยนพื้นที่ปลูกพริกไทยตรังในเนื้อที่ สอง ไร่ จากพื้นที่ทั้งหมด สิบ ไร่ จำนวนกว่า ห้าร้อย หลัก ปลูกเป็นระยะเวลา หก ปีแล้ว เกิดจากแนวคิดที่ว่าพริกไทยตรังในอดีต เป็นพืชที่มีคุณค่ามาก ในฐานะเกษตรกรรุ่นใหม่ ต้องการนำเสนอคุณค่าในอดีต กลับมาทำให้มีคุณค่ามากขึ้นอีกครั้ง เนื่องจากภาคใต้เป็นเขตร้อนชื้น สภาพอากาศเอื้อต่อการปลูกพริกไทย ทั้งอุณหภูมิและความชื้นที่พอเหมาะ ซึ่งพริกไทยของสวนพริกไทยตรังนั้น จะใช้ลำต้นในการปักชำ เพราะทำให้ต้นพริกไทยมีความแข็งแรง ทนต่อโรค ขณะเดียวกัน มีการจัดการสวนตามการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดี จี เอ พี และป้องกันกำจัดโรคและศัตรูพืช โดยใช้สารชีวพันธุ์ เช่นเชื้อราไตรโคเดอร์มา เห็ดเรืองแสงสิรินรัศมี ทำให้แปลงพริกไทยของนายกิติ ได้รับพิจารณาคัดเลือกเป็นแปลง จี เอ พี ดีเด่นอันดับสองของประเทศ โดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา นอกจากนี้ ในแปลงมีทั้งปลูกพืชเพื่อผลิตต้นพันธุ์ และเก็บเกี่ยวพริกไทยผลสด เพื่อนำไปทำพริกไทยแห้ง โดยพริกไทยตรังจะให้ผลผลิตมากที่สุดในช่วงฤดูแล้ง ระหว่างเดือนมกราคม ถึงพฤษภาคมของทุกปี ปกติแล้วฝักพริกไทยจะสุกแบบไร่ระดับสีกัน พริกไทยที่อบแล้วจะได้ออกมาเป็นสามประเภท คือ พริกไทยดำ พริกไทยขาว และพริกไทยแดง พริกไทยดำทำมาจากผลดิบสีเขียว นำมาล้างทำความสะอาดเพื่อฆ่าเชื้อโรค และล้างน้ำสะอาดอีกรอบ หลังจากนั้นนำมาตากแห้ง พริกไทยดำมีกลิ่นหอมฉุน มักนำไปทำเป็นอาหารคาว พริกไทยขาวต้องใช้พริกไทยที่เป็นสีแดง หรือสีแดงสุกจัด คัดออกมาแช่น้ำ และร่อนเปลือกออก ล้างน้ำและนำมาตากแดด ซึ่งผ่านกรรมวิธีหลายขั้นตอน ส่วนพริกไทยแดงคัดเฉพาะผลสุกสีแดง นำมาอบหรือตาก จะได้กลิ่นเบอร์รี่ นิยมใช้กับอาหารยุโรป ใช้โรยหน้าอาหาร หรือใช้ทำเป็นของหวาน พริกไทยตรัง ตลาดมีความต้องการสูง ขายได้ราคาดี คุณกิติจึงมีแนวคิดนำพริกไทยตรังมาแปรรูปเชิงพาณิชย์ ในรูปแบบบรรจุขวด และซีลสุญญากาศ ซึ่งช่วยเพิ่มมูลค่าไปในตัว โดยขายเป็นพริกไทยดำกิโลกรัมละ แปดร้อย บาท แบบขวด สองร้อย บาท พริกไทยขาวกิโลกรัมละ หนึ่งพันสองร้อย บาท แบบขวด สองร้อยยี่สิบ บาท พริกไทยแดงกิโลกรัมละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท แบบขวด สองร้อยห้าสิบ บาท และแปรรูปเป็นขนมกรอบเค็มที่ทำจากพริกไทยชมพู คือการนำพริกไทยขาวมาผสมกับพริกไทยแดง และขนมพริกไทยทำจากพริกไทยสีทอง ที่ผ่านมาการตอบรับจากลูกค้าดีมาก ได้รับความนิยมจากผู้บริโภค ในอนาคตมีความตั้งใจจะทำให้พริกไทยตรังเป็นสินค้าพรีเมียมส่งออกจากการบริหารจัดการสวนพริกไทยตรังเป็นอย่างดี ทำให้ผลผลิตมีคุณภาพ สามารถเพิ่มมูลค่าได้มาก จนได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนลำดับที่หนึ่ง ใน เจ็ด จังหวัดภาคใต้ตอนล่าง เป็นหนึ่งโมเดล การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง แปลงต้นแบบ โครงการ เจ็ดสิบหก จังหวัด เจ็ดสิบหก โมเดล ของสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ แปด กรมวิชาการเกษตร โดยศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรตรัง และยังเป็นศูนย์เรียนรู้การปลูกพริกไทยตรังอีกด้วย
ศูนย์เรียนรู้ตรงนี้นะครับก็เราเราจะให้กับผู้สนใจนะครับที่อยากจะปลูกพริกไทยแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไรให้มาให้มาดูที่นี่ดูของจริงที่นี่นะครับดูวิธีการปลูกแบบง่ายๆที่สามารถเข้าถึงได้เราได้พัฒนาพริกไทยตรังให้กลายเป็นเชิงพาณิชย์ขึ้นมาสามารถให้ผลผลิตได้มากขึ้นเราก็เลยมีแนวคิดที่ว่าเราอยากจะให้พริกไทยตรังเนี่ยดังไปถึงต่างประเทศเรากำลัง รวบรวมพริกไทยตรังกับสมาชิกเพื่อที่จะ นำไปขายยังต่างประเทศครับอย่างประเทศเป้าหมายที่เราจะไปขายเนี่ยก็คือคาซัคสถานนะครับรัสเซียแล้วก็เนเธอร์แลนด์ครับต่างประเทศเนี่ยทุกเมนูของเขาเนี่ยจะต้องมีพริกไทย นะครับคราวนี้เขาจะมาถูกพริกไทยตรังคือพริกไทยตรังเนี่ยลักษณะเขาคือเขาหอมแล้วก็ค่อยๆเผ็ดไม่จัดจ้านนะครับมันไม่เหมือนกับพริกไทยทั่วไปตามท้องตลาดนะครับดังนั้นเนี่ยก็เลยถูกจริตกับกับคนคนในยุโรปก็รู้สึกภูมิใจมากครับตรงที่ว่าเราสามารถที่จะนำพริกไทยตรังซึ่งเป็นมรดกของคนตรังได้กลับมาแล้วก็ทำให้คนทั้งประเทศรู้จักและคนทั้งโลกได้รู้จักครับผม
ด้านสำนักงานเกษตรจังหวัดตรัง ได้ร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายจังหวัดตรัง ขับเคลื่อนการเพิ่มพื้นที่ปลูกพริกไทยตรัง มีการจัดอบรมให้ความรู้แบบครบวงจร ในการปลูกพริกไทยตรัง การนำนวัตกรรมมาปรับใช้ การคัดเลือกเกษตรกรที่มีความรู้ มาเป็นแปลงต้นแบบให้เกษตรกร และผู้ที่สนใจได้เข้ามาเรียนรู้ เนื่องจากทิศทางตลาดพริกไทยยังไปได้ไกล ณ ปัจจุบันพริกไทย ตลาดมีความต้องการสูง แต่ผลผลิตไม่เพียงพอต่อความต้องการ อยากให้เกษตรกรจังหวัดตรัง หันมาปลูกพริกไทยตรังให้มากขึ้น เพื่อเป็นการอนุรักษ์พืชอัตลักษณ์ประจำถิ่นของจังหวัดตรังด้วย
ส่วนแรกก็คือส่งเสริมด้านการผลิต การปลูกการดูแลรักษาการเก็บเกี่ยว อบรมพี่น้องเกษตรกรในอำเภอต่างๆ รวมแล้ว สองร้อย ราย อบรมที่จังหวัดส่วนหนึ่งนะครับที่ที่ที่รวมนะครับ หลังจากนั้นก็อบรมสัญจรไปรายพื้นที่ โดยใช้คุณกิตินะครับเป็นวิทยากรอบรมให้ความรู้ถ่ายทอดเทคโนโลยีกระบวนการผลิต ส่วนที่สองเราก็ทำแปลงสาธิตแปลงต้นแบบนะครับไปต่อยอดขับเคลื่อนเลือกเกษตรกรที่มีความรู้ความสามารถเนี่ยครับให้มาเป็นแปลงต้นแบบ อันที่สามเราก็ส่งเสริมเรื่องของระบบน้ำอัจฉริยะ สามารถสั่งการทางระบบมือถือได้ สามารถที่ลด แรงงานนะครับเพิ่มเพิ่มผลผลิต คุณภาพผลผลิตก็ดีขึ้นรายได้ก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ อันนี้ก็สำเร็จเรื่องเทคโนโลยีมีความจำเป็นสอดรับกับนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เรื่องของตลาดนำ นวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ ทิศทางตลาดเนี่ยณเวลานี้นะครับไปไกลนะครับพอเรามีมาตรฐาน จี เอ พี เรามาตรฐาน จี ไอ มาตรฐานเกษตรอินทรีย์สากลนับวันข้างหน้านะครับพริกไทยตรังน่าจะมีชื่อมากขึ้น
พี่สังเกตดูฝักจะเต็ม
ส่วนพริกไทยตรังของคุณกิติเป็นอีกแปลงต้นแบบในจังหวัดตรัง
คือชุดนี้มันเป็นชุดสองแล้วพี่แต่ถ้าชุดแรกเนี่ย
ที่ได้สืบสานหรือฟื้นการปลูกพริกไทยตรัง พืชเศรษฐกิจของจังหวัดตรัง ที่สร้างรายได้ให้กับจังหวัดตรังมากกว่า หนึ่งร้อย ปี ปัจจุบันได้รับการต่อยอดเป็นสินค้าเชิงพาณิชย์ และด้วยคุณลักษณะเด่นของพริกไทยตรัง และสรรพคุณทางยา ในอนาคต พริกไทยตรังจะเป็นสินค้าเกรดพรีเมียม เพื่อส่งออกได้อย่างแน่นอน บดินทร์ พรหมสุขถ่ายภาพ วรัชยาแสงสี ทีมข่าวภาคใต้ รายงานจากจังหวัดตรัง